สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ๋ยกำลังจะไปทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม Facebook ในงาน Beloved the King นะคะ แต่วันนี้การเดินทางของอุ๋ยก็จะแปลกไปจากเดิมค่ะ เพราะว่าอุ๋ยจะเดินทางด้วยตนเองในระบบสาธารณะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอุ๋ยจะเดินทางด้วยอะไรค่ะ ไปศาลากลางจังหวัดค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยเอารถเข็นขึ้นเก็บให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ กว่าจะเรียกรถได้เนี่ยก็ใช้เวลามากพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอุ๋ยจะเรียกรถเมล์เนี่ยก็คงขึ้นลำบากน่าดูเลยค่ะ ก็เลยต้องเรียกรถแท็กซี่ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจุดหมายปลายทางเลยเนี่ยจะไปที่สะพานพระราม8ไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม Facebook กันค่ะ ตรงกลางกดตรงกลางอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้อุ๋ยก็มาถึงที่ศาลากลางจังหวัดแล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงหรือว่ามนนมสดนะคะ ยังไงเดี๋ยวอุ๋ยขอแวะทานที่นี่ก่อน เพราะว่างานที่อุ๋ยจะไปเนี่ยเขามีประมาณบ่ายโมงค่ะ ตอนนี้ก็ 11:30 นแล้วค่ะ เดี๋ยวขอแวะทานอะไรก่อนนะคะ พี่คะ พี่ช่วยเอาลงหน่อยได้ไหมคะ ลงไม่ค่อยได้ค่ะ พี่จับข้างหลังแล้วค่อยๆหย่อนนะคะ อ่าฮะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขึ้นด้วยได้ไหมคะพี่ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คนไทยมีน้ำใจค่ะ และตอนนี้ก็จะมากินเป็ดย่างค่ะ บะหมี่เกี๊ยวเป็ด หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะคะเดี๋ยวอุ๋ยก็ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะคะเดี๋ยวอุ๋ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบรรยากาศรอบศาลากลางกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเสาชิงช้าหรือว่าวัดสุทัศน์ค่ะเดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูกันค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศแถวๆนี้กันค่ะ กินยังไงอะคะ
ทานเมี่ยงก่อนนะทานข้าวตังตาม
อ๋ออันนี้คือเมี่ยงแล้วอันนี้ข้าวตัง
เมี่ยง ข้าวตัง
แล้วรสชาติเป็นยังไงอะคะ
ลองทานเนี่ยไม่เป็นไรฮะ มันข้างในไส้เหมือนไส้ตะปูอ่ะ
สาคูเหรอ
ลองทานฮะไม่เป็นไรฮะ
แล้วไอ้เนี้ยใบอะไรอะคะ
ไปประกาศดองคุณลองทานก่อน
มันก็จะเปรี้ยวๆอะค่ะ
ไม่เปรี้ยวลองทานฮะมันเหมือนไส้ตะปูแล้วคุณทานนี่ตามถ้าชอบเผ็ดก็ทานพริก
อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
ไข่
มันเหมือนสาคูอะค่ะ
ไส้ตะปู
เขาเรียกว่าเมี่ยงลาวใช่ไหมคะ
มันเมี่ยงลาว วันนี้ข้าวตังหน้าตั้ง มีมะพร้าว
อืม ชุดเท่าไหร่อะคะ
ชุดละ20ฮะ
อร่อยค่ะคุณผู้ชมต้องมาลองกินดูนะคะ เมี่ยงลาว ตอนนี้เหลืออีกเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจะถึงบ่ายโมงแล้วค่ะบุ๋ยคงต้องเดินทางแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้คงจะต้องเรียกรถแท็กซี่แล้วค่ะยังไงเดี๋ยวไปขึ้นรถแท็กซี่กันค่ะ รถเมล์ก็มีนะคะแต่ว่า รถวีลแชร์ขึ้นไม่ได้ค่ะ ต้องอาศัยแท็กซี่อย่างเดียวค่ะ ไปสะพานพระราม8ค่ะไปไหมคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณค่ะ แท็กซี่ไม่รับค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแก๊สหมด ไปสะพานพระราม8ค่ะ ถึงสักทีค่ะคุณผู้ชมที่นี่เชิงสะพานพระราม8ที่กลุ่ม Facebook เขาจัดกิจกรรมกันค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังเริ่มแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูภายในงานกันนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
คุณผู้ชมคะ การเดินทางของอุ๋ยในวันนี้ ก็มาสิ้นสุดในงาน We Love the King ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่ม Facebook ที่อยากจะมาปฏิญาณตน และแสดงให้เห็นว่าคนไทยนั้นรักพ่อหลวงค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์อย่างอุ๋ยนั้น ก็สามารถไปไหนมาไหนได้ ถึงแม้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนั้น จะไม่ได้เอื้อไปซะทุกอย่าง แต่อุ๋ยก็เชื่อนะคะ ว่าคนไทยด้วยกันนี่แหละ ที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างดีให้กับคนพิการ สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ